พี่น้อง วันนี้ครับ มาพี่มาน้องครับ มาอยู่ถนนครับ กำลังสิเดินทางครับ ไปแก้บนครับ ถ้ำเจ้ารามครับ ศาลพญาเจ้าราม บ้านห้วยไค้ครับ ตำบลวังน้ำขาว อำเภอบ้านด่านลานหอยครับ ตอนนี้ทีมงานครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับ สิไปแก้บนครับผม บรรยากาศ ใกล้จะฮอดถ้ำเจ้ารามแล้วครับ จุดชมวิวครับผม จุดชมวิวครับ ถ้ำเจ้ารามครับ นี่ครับ ที่เขามาชมค้างคาว เบิ่งค้างคาวอยู่นี่ครับ ออกมาเป็นแสนเป็นล้านโตครับพี่น้อง สถานที่ดูค้างคาว บรรยากาศตอนนี้เฮาสิขึ้นไปยังถ้ำแล้วครับ บรรยากาศครับ เฮาสิขึ้นไปยังถ้ำเจ้ารามนะครับ ศาลพญาเจ้าราม บ้านห้วยไค้ครับ ตำบลวังน้ำขาวครับ อำเภอบ้านด่านลานหอยครับ บรรยากาศใกล้จะฮอดแล้วครับ ถ้ำเจ้าราม
ฮะ ไหนมีก้าไปเลย เอาไปเอา พี่ก็บอกว่าเอาขึ้นมาไม่เฮียกขึ้นนะ ไม่สางกูนะ
บรรยากาศครับ กำลังสิไปถ้ำเจ้ารามครับ
ต้องมีหน่อยกูนะ สางมาเก็บไว้ก็เหลือ
ทีมงานครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับ มาแก้บนครับผม เตรียมหมูมาแก้บนครับ งานนมัสการหลวงพ่อศิลาครับผม งานประจำปีครับ ต้องมาทุกปีครับ แก้บนที่ศาลพญาถ้ำเจ้าราม บรรยากาศครับ ใกล้จะฮอดศาลแล้วครับ บรรยากาศใกล้จะฮอดศาลแล้วครับผม ศาลพญาถ้ำเจ้าราม ถ้ำเจ้ารามกับค้างคาวเยอะ ตอนเย็นๆ ค้างคาวออกมาเป็นแสนเป็นล้านตัวเลยครับ ถ้ำเจ้ารามครับ บรรยากาศครับ ทีมงานวัดทุ่งเสลี่ยมกำลังสิเดินทางครับ ไปยังศาลพญาเจ้าราม วัดทุ่งเสลี่ยมครับ ทางมาแก้บนครับ งานประจำปี วัดทุ่งเสลี่ยมมาแก้บนครับ ที่ศาลพญาเจ้าราม ถ้ำเจ้าราม ใกล้แล้วครับ ใกล้สิฮอด จอดถึงแล้วครับ ศาลพญาเจ้ารามครับ ทีมงานบางส่วนก็มารอแล้วครับ เริ่มทำความสะอาดแล้วครับ ทำความสะอาดแล้วครับ ศาลพญาเจ้าราม
เขาว่าเอามาก่อนละ
บรรยากาศนะครับ ถ้ำเจ้ารามครับ ค้างคาวเยอะที่สุด ตอนนี้ทำความสะอาดครับ ถ้ำเจ้ารามอยู่พุ้นครับ
อีก อีก เจ้า
ทำความสะอาดครับ
เห็นหน่อย เออ ตำเลยนะ
ทำความสะอาดครับ ศาลเจ้าพ่อ
เอา
ทีมงานครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับ เฮามาฮอดถึงแล้วครับ เดี๋ยวจะมาแก้บน สวัสดีครับ สวัสดีครับ บรรยากาศครับ
แม่เดียวเนี่ยตะกี้อย่างบอกว่าเราไม่ ไอ้ก่อนเนี่ยผู้นั้นไม่บ่งว่าน้ำเหมาะ
มาแก้บนครับ
มี เดี๋ยวเอาตรงนี้
ศาลพญาเจ้าราม บรรยากาศครับ
เอาไม้ก่อน ดังไฟ
เอาหลวงมาดังไฟ
มาฮอดจอดถึงแล้วครับ
ก็เลอะหัน
มาถึงศาลแล้วครับ แล้วก็มีชาวบ้านครับมาทำความสะอาดศาลรอแล้วครับ มาทุกปีครับ งานนมัสการหลวงพ่อศิลา
เอาเลื่อยไปตัดไม้บุกไหม
งานนมัสการหลวงพ่อศิลาครับผม งานทุ่งเสลี่ยมศิลามาแก้บนครับ งานประจำปีครับผม ตอนนี้บรรยากาศมาถึงศาลแล้วครับ ศาลเจ้าพ่อพระรามครับ ศาลเจ้าพ่อพระรามครับ วันนี้บรรยากาศทีมงานวัดทุ่งเสลี่ยมครับ
แม่นไม่ใหญ่นะ นี่หาว่า
ทีมงานวัดทุ่งเสลี่ยมครับ
อันนี้หันรถแวบเข้ามาตะกี้
บรรยากาศนะครับ มาทำความสะอาดศาลครับ
มาจอดเขา ได้ มาจอดอู้กับเจ้าหน้าที่ไปอยู่ว่าจะขึ้นไปตางบน
ตะกี้แม่นอน
แม่นละ
หรือว่ามาตางดำ
ครับ
พี่นั่นมาตาง
อุปกรณ์ครับ
ลงนกมายืนนี่ มา
มายืนก็ว่าผมจะขึ้นไป แล้วก็จะบอกว่าเข้าแล้ว เพราะเดี๋ยวนี้ข้างขาวเป็นบ่มีการประมูล
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ถ้ำเจ้ารามอยู่ข้างบนมาครับ
ต้นไม้
ครับ ทีมงานครับ ทีมงานครับ ทีมงานวัดทุ่งเสลี่ยมครับ มาทำพิธีแก้บนครับ ศาลพญาเจ้ารามครับ บ้านห้วยไค้ ตำบลวังน้ำขาว อำเภอบ้านด่านลานหอยครับ ทำความสะอาดศาลอยู่ครับ ตอนนี้ครับ มาแก้บนทุกปีครับ งานนมัสการหลวงพ่อศิลา งานนมัสการหลวงพ่อศิลาครับ พุ้นครับ ถ้ำอยู่ทางพุ้นครับพี่น้อง สูงๆ ครับ แต่มีโอกาสได้จะพาพี่น้องครับ ขึ้นไปย่างเบิ่งถ้ำครับ ทำความสะอาดศาลก่อนครับ ทำความสะอาดศาลก่อนครับ
ปลูกลุ่มไว้ก่อน อ่ะ บนเลยบะ ลุ่มนี้ หรือว่าจะครบนี่ ที่จะวาง
อันนี้ก็ได้ครับ ซากปู
ทำความสะอาดศาลครับ พญาเจ้ารามมาแก้บนครับ มาแก้บน มาแก้บนครับ ศาลพญาเจ้าราม วัดทุ่งเสลี่ยม งานนมัสการหลวงพ่อศิลา
โอ้ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ไม่ได้แสดงละ ต้องมีคนแทนนะ
นั่งขึ้นนั่งลงหัวเข่าบ่ไหว
นั่งลงนี่บ่ไหวแล้ว
เออ ไปแสดงหั่นแหละ
ก้นกระแทะ ก้นกระแซะ
ทำความสะอาดศาลครับ
นี่ส่วนตัวข่อยเป็นห่อข้าวมาเปิ้น ไปขึ้นบนบนนี้ ไปลูดไปลูด เจ๊หัวข้าว
แฮงเหลือล้น
แฮงเหลือล้น
บรรยากาศครับ อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อพระรามนะครับ ศาลเจ้าพ่อพระรามครับผม มาแก้บนครับ งานนมัสการหลวงพ่อศิลา มาทุกปีครับ มาทุกปีครับผม มาแก้บนครับ ศาลพญาเจ้าราม สาธุ สาธุนะครับ มาฮอดศาลเป็นที่เรียบร้อยครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดี มีความสุขครับ